กลางคราวที่แล้วนะครับ เขตที่ 1 นะครับ จะประกอบไปแล้ว ยัง 37.5 อยู่ ก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ เขต 1 หกท่าน เขต 2 นะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนะครับ คืออายุนะครับ ต้องอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี นับจนถึงวันเลือกตั้งก็คือวันที่ 28 มีนา 2000 การท้องถิ่นจะต้องมีอายุบ่ต่ำกว่า 3
พร้อมกันเนาะ
จับทั้งสองเลย
นะครับ
จับทั้งสองเลย
เชิญเลยครับ
จับยังบ่เปิดเตื้อนะครับ
ยังบ่เปิดเตื้อนะฮะ
จับแล้วยังบ่เปิดเตื้อ
มีก็สอง
นะครับ ท่านคนเลี้ยงชยาครับ จับครั้งคนที่สองนะครับ พร้อมแล้ว เปิดเลยครับ เปิดเลย
เอาละครับ เปิดเลยครับ
นะครับ คุณชัยยันต์ วิริยาได้หมายเลข 1
โอเค
คุณพรรณา คุยานสกุลได้หมายเลข
เบอร์ 2 นี่แหละเลขโฉลก สมาชิกสภาแห่งสองสามคนนะครับ นะครับ สำหรับผู้สมัครผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าไผ่ อาจจะมีฝน อาจจะมีลม ฟ้าผ่านะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้เตือนมา
พรรณา คุณัญญาสกุล หัวหน้ากลุ่มเพื่อไทยป่าไผ่ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่อนุญาตหื้อได้ใช้ชื่อเพื่อไทยป่าไผ่นะเจ้า แล้วก็สำหรับความมั่นใจเนี่ยเต็มร้อยอยู่ละ เรามีสโลแกนของเราอยู่ละ สานงานต่อ ก่องานเพิ่ม ริเริ่มงานใหม่ เข้าใจปัญหาเพื่อพัฒนาตำบลป่าไผ่ ซึ่งงานที่ท่านอดีตท่านประกิตได้ทำไว้ เฮาพร้อมที่จะเดิน 51 ที่ถือว่าเฮาเป๋นต่อ เพราะว่าเฮามีงานที่จะต้องทำต่อนะ อย่างกรณีเรื่องที่เฮาจะต้องทำต่อก็มีเรื่องเกี่ยวกับงานโคกหนองนาโมเดล เรื่องศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องถนนไม้แบกซึ่งจะปูไปทั่วตำบลป่าไผ่ โคกหนองนาโมเดลก็ต้องมีทุกหมู่บ้านในตำบลป่าไผ่นะ อย่างงานโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ในแผนพัฒนา อันไหนที่ยังบ่ได้ใจ๊ ที่ไหนที่ยังบ่ได้ทำ เฮาพร้อมที่จะเอาหยิบขึ้นมาทำได้ โดยตี้ตั๋วเก่าก็เคยทำงานการเมืองมาสองสมัย
ครับ
เป๋นเลขานุการสภาหนึ่งสมัย เป๋นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไผ่มาหนึ่งสมัยนะ ก็คิดว่าก็จะใช้ประสบการณ์เอามาเสิร์ฟต่อ โดยตี้ว่าตั๋วเก่า ต๋อนนี้อู้กั๋นตรงๆ เป๋นนักธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ทำมานาน 20 กว่าปี๋ละ เกือบ 30 ปี๋ ตั้งปฏิญาณตนไว้ว่า แหม 22 ปี๋จะต๋ายละ จะตั้งตนไว้ 80 ปี๋ อีก 22 ปี๋ก็จะพยายามทำอะหยังหื้อกับปี้น้องคนตำบลป่าไผ่ ถึงแม้บ่ได้เกิดตี้นี่ แต่อยู่ตี้นี่ได้ 30 ปี๋ ก็ต๋ายตี้นี่ ก็อยากพัฒนาบ้านนอนของเฮานะ บ้านนอน บ้านหาบเมืองคอนตี้ทำหื้อเฮาเจริญรุ่งเรือง เป๋นดีมีกิ๋นมา ก็อยากจะอยู่ตี้ป่าไผ่ ทำคุณประโยชน์หื้อกับป่าไผ่นะ ค่ะ ก็ในนามของหัวหน้ากลุ่มเพื่อไทยป่าไผ่ ก็อยากจะหื้อปี้น้องประชาชนตำบลป่าไผ่ ได้ใช้พิจารณญาณนะ วิจารณญาณในการเลือกผู้นำที่จะเข้ามาบริหารตำบลป่าไผ่ ท่านเลือกเพื่อไทยป่าไผ่ เลือกพรรณาเหมือนได้ประกิต เลือกประกิตเหมือนได้พรรณา
ครับ
นะ เฮาอยากจะเข้าไปสานงานต่อ เฮาอยากจะไปก่องานเพิ่ม โดยตี้จะเพิ่มเติมงานใหม่นะ เรื่องปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในตำบลป่าไผ่ เฮาพร้อมที่จะ เฮาฮับฮู้ รับรู้มา ฮู้ เข้าใจ๋ เข้าถึง นะ อยากจะหื้อตำบลป่าไผ่เฮาจะได้บ่พลาดโอกาสดีๆ จะผลักดันหื้อป่าไผ่เป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ ตำบลป่าไผ่จะต้องเป็นต้นแบบ ตำบลป่าไผ่จะต้องเป็นแม่แบบเหมือนกับที่อดีตท่านนายกท่านก่อนเปิ้นได้ทำไว้นะ เฮาจะสานต่อ ขอให้พี่น้องประชาชนเฮา เราพร้อมที่จะนับ 51 เราพร้อมที่จะนับ 51 เราบ่ได้นับหนึ่งละนะ ฝากเรียนพี่น้องเฮาตวย เฮาพร้อมที่จะนับ 51 ขึ้นไป ครับ นะเจ้า